ริทึ่มเกม หรือเกมจับจังหวะ คือเกมที่ให้ผู้เล่นกดปุ่มลูกศรตามจังหวะต่างๆในเกม หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าเกมเต้น เป็นรูปแบบเกมที่ได้รับความนิยมมากมาทุกยุคทุกสมัย Friday Night Funkin' เป็นอีกหนึ่งเกมที่กำลังเป็นกระแสนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งพัฒนาโดยโปรแกรมเมอร์ชาวแคนาดาชื่อเมรอนเทเลอร์ หรือนามแฝงที่เขาใช้คือ Ninja Muffin 99 บรรยากาศของเกมนี้จะเป็นการแข่งขันร้องเพลงหรือแรปต่อสู้กันระหว่างสองฝ่าย ผู้เล่นต้องกดลูกศรบนคีย์บอร์ดให้ทันตามภาพและจังหวะในเกม Friday Night Funkin' นั้นมีความโดดเด่นกว่าเกมอื่นๆ ตรงที่ดนตรีประกอบในเกมมีความไพเราะและสนุกสนานอย่างมาก รวมถึงเรื่องราวภายในเกมก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน เราจะได้รับบทเป็น The Boyfriend ชายหนุ่มที่ต้องฟันฝ่าด่านต่างๆ ในทุกๆคืนวันศุกร์ด้วยการร้องเพลง ซึ่งจะมีคู่แข่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาแข่งขันกับเราไม่ซ้ำหน้า ความสนุกของเกมนี้อยู่ที่ แต่ละสัปดาห์จะมีเรื่องราวสั้นๆ ที่ค่อยๆเผยความจริงของเรื่องราวทั้งหมดออกมา และตัวละครคู่แข่งของเราก็จะมีที่มามาจากตัวละครต่างๆ ที่โด่งดังในโลกออนไลน์ ซึ่งเกี่ยวข้องทางด้านเสียงเพลงทั้งนั้น และหลายๆคนก็จะมีความลึกลับและความหลอนบางอย่างซ่อนอยู่อย่างน่าสนใจ The Boyfriend ตัวละครหลักของเรื่อง เขาเป็นชายหนุ่มที่คาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ 19-20 ปี มีเอกลักษณ์คือ ผมสีฟ้า สวมหมวกสีแดง เอาปีกหมวกสีน้ำเงินไว้ข้างหลัง สวมเสื้อยืดสีขาว มีป้ายห้ามสีแดงอยู่กลางอก ใส่กางเกงหลวมๆสีน้ำเงิน และรองเท้าผ้าใบสีแดง เขาเป็นคนที่รักเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ชอบกินพิซซ่า เปปเปอโรนี กลัวเสียงฟ้าร้อง เคยปรากฏตัวเป็นอิสเตอร์เอ๊กเล็กๆ ในแอนิเมชันเรื่อง Spooky Month ของ SR Pelo หรือ Senior Pelo Girl friend นางเอกของเรื่อง เป็นแฟนของ Boyfriend เธอเป็นผู้หญิงแสนสวย มีผมสีแดง สวมเสื้อแขนกุด และสวมรองเท้าสีแดง ในเกม เธอจะเป็นผู้สอนให้ Boyfriend ร้องเพลง และจะมานั่งให้กำลังใจในขณะที่เขาร้องเพลงอยู่เสมอ เธอชอบกินน้ำอัดลม เชอรี่ด็อกเตอร์เปปเปอร์ และกลัวเสียงฟ้าร้องเช่นเดียวกับ Boyfriend เธอเป็นหญิงสาวเจ้าเสน่ห์ที่แสนสวยและชวนให้หลงใหล แต่อย่างไรก็ตามก่อนเข้าเกมในสัปดาห์ที่ 5 ก็จะเผยให้เราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่แสนน่ากลัว มีการเผยให้เห็นส่วนยอดของต้นคริสต์มาสที่เป็นฉากหลัง มีใบหน้าของ Girl friend อีกเวอร์ชั่นหนึ่งเสียบอยู่บนยอด ใบหน้านั้นน่ากลัว เหมือนปีศาจ มีเลือดไหลลงมาเป็นทาง ซึ่งในตอนนี้เกมก็ยังไม่ได้เฉลยว่า แท้ที่จริงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่ จึงยังคงเป็นปริศนาที่ต้องรอดูกันต่อไป Daddy Dearest พ่อของ Girl friend ผู้ที่คอยขัดขวางไม่ให้ Boyfriend มาชอบลูกสาวของตนเอง เขาเป็นตัวละครที่ลึกลับ และอาจเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมด ในอดีตเขาเป็นนักร้องเพลงร็อกที่โด่งดัง มีรูปร่างหน้าตาค่อนข้างดุร้าย ดวงตามีประกายสีแดง ผิวสีม่วง ผมสีม่วงอมเทา สวมเสื้อสูทสีดำ เขาปรากฏตัวในเกมสัปดาห์ที่ 1 Boyfriend ต้องร้องเพลงแข่งขันกับ Daddy Dearest เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรกับลูกสาวของ Daddy Dearest Daddy Dearest เป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยปริศนา ก่อนที่เกมนี้จะเปิดให้เล่น ได้มีการทำทีเซอร์ ภาพตัวอย่างของเกมออกมา ซึ่งถ้าสังเกตให้ดีๆ จะเห็นว่าในช่วงเวลาเสี้ยววินาที Daddy Dearest ได้เผยให้เห็นใบหน้าอีกเวอร์ชันหนึ่งออกมา ซึ่งมีลักษณะบุดเบี้ยว และมีเขี้ยวงอกออกมาเหมือนปีศาจ ตัวละครตัวนี้จึงน่าเชื่อได้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ปกติธรรมดาอย่างแน่นอน The Mom ปรากฏตัวในสัปดาห์ที่ 4 ของเกม และมาร้องเพลงคู่กับ Daddy Dearest ในสัปดาห์ที่ 5 เธอมีผมสีแดง สวมชุดเดรสสีแดง ทับด้วยสูทสีดำ ผิวสีม่วง และมีดวงตาเป็นประกายสีแดงเหมือน Daddy Dearest คาดว่าเธอน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจเหมือนสามีของเธออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นความน่าสนใจจึงอยู่ที่ว่า ร่างที่แท้จริงของ Girl friend หญิงสาวแสนสวยผู้เป็นลูกสาว เธอจะเป็นอย่างเดียวกับพ่อแม่หรือไม่ Skid และ Pump คู่ต่อสู้ในสัปดาห์ที่ 2 เด็กประหลาดในชุดฮาโลวีน2คน Skid สวมชุดโครงกระดูก ส่วน Pump อยู่ในชุดหัวฟักทอง ทั้งสองมาจากซีรีส์แอนิเมชัน Spooky Month ที่โด่งดังของ SR Pelo มีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์คือ Spooky Dance ทั้งสองถูกสิ่งมีชีวิตลึกลับ หลอกให้ไปพาตัว Girl friend มาให้มัน ซึ่ง Boyfriend ก็ต้องทำการปกป้อง โดยได้ร้องเพลงแรปแข่งกัน ในที่สุดก็ได้เปิดเผยว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ต้องการตัว Girl friend นั้น คือ Lemon Demon Pico ปรากฏตัวในสัปดาห์ที่ 3 เขาเป็นชายหนุ่มผิวขาว ผมสีส้ม สวมเสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล และรองเท้าผ้าใบสีแดง เขาเป็นมือปืน จึงถือปืนอูซี่ไว้ที่มือขวา และถือไมโครโฟนไว้ที่มือซ้าย ปิโก้ถูกแดดดี้เดียเรสพ่อของนางเอกจ้างมาให้ฆ่าบอยเฟรนด์เพราะเขาอับอายที่เคยพ่ายแพ้บอยเฟรนด์ในการแข่งขันร้องเพลง แต่เมื่อปิโก้ได้มาพบกับบอยเฟรนด์กลับจำได้ว่าเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดียวกันมาก่อน เขาจึงไม่ฆ่าบอยเฟรนด์แต่กลับท้าแข่งร้องเพลงแทน ปิโก้มีต้นกำเนิดมาจากเกม Pico's School ซึ่งเป็นเกมที่สร้างโดยทอมฟรัมในปี 1999 ถือเป็นเกมยุคบุกเบิกของ Newgrounds เว็บไซต์ที่รวมเกมต่างๆไว้อย่างมากมาย รวมถึงเกม Friday Night Funkin' ในปัจจุบันด้วย Lemon Demon ตัวประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีหัวเป็นลูกเลมอน มีดวงตากลมโตสีดำ ปากฉีกกว้าง มีฟันที่เต็มไปด้วยเลือด สวมชุดสีดำบางๆ ที่เผยให้เห็นร่างกายสีม่วงข้างใน มือและเท้าของเขามีข้างละ2 นิ้ว เนื่องจากเขาปรากฏตัวในสัปดาห์ที่ 5 ซึ่งเป็นเดือนคริสต์มาส เขาจึงสวมหมวกซันตาคลอสสีแดงเอาไว้ด้วย คาแรคเตอร์ของเขามีที่มามาจากโลโก้ของวงดนตรีวงหนึ่งของวัยรุ่นอเมริกัน ชื่อวงว่า Lemon Demon เป็นวงที่มีการแต่งเพลงและทำแอนิเมชันประกอบเป็นมิวสิกวิดีโอที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพลงที่โด่งดังของพวกเขาคือ The Ultimate Showdown of Ultimate Destiny Senpai ชายหนุ่มรูปหล่อที่ปรากฏตัวในสัปดาห์ที่ 6 เป็นเด็กนักเรียนมัธยมที่แต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตสีม่วง กางเกงสีเทา สะพายกระเป๋าเป้สีน้ำตาล ว่ากันว่าเขาถูกดูดเข้าไปในเครื่องเกมเกมหนึ่ง และติดอยู่ในนั้น ต้องรอให้มีคนมาแทนที่เขา เขาจึงจะออกมาได้ Daddy Dearest พ่อของนางเอก วางแผนให้ Boyfriend ถูกดูดเข้าไปอยู่ในเกม และต้องประชันเสียงร้องกับ Senpai เมื่อ Senpai พ่ายแพ้ให้กับ Boyfriend ในยกแรก เขาก็เริ่มบ้าคลั่ง และกลายร่างเป็นวิญญาณหน้าตาน่ากลัว เขาก็เริ่มเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาว่า เขาคือดวงวิญญาณที่ถูก Daddy Dearest พ่อของนางเอกกักขังไว้ในเกม และรอการปลดปล่อยออกไปสู่โลกภายนอก ถ้าหาก Boyfriend ประชันเพลงพ่ายแพ้ก็ต้องติดอยู่ในโลกของเกมแทน Boyfriend จะเอาชีวิตรอด และช่วยเหลือ Girl friend ได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับปลายนิ้วของเราซึ่งเป็นผู้เล่น ที่จะต้องกดคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์กันรัวๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคีย์บอร์ดหรือจะเป็นนิ้วของเราที่จะพังก่อนกันแน่ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Friday Night Funkin' ซึ่งตอนนี้ผู้สร้างเกมก็กำลังทยอยอัปเดตเพลงใหม่ๆเรื่อยๆ และมีผู้นำไปทำ mod เอาตัวละครต่างๆมาแข่งกับ Boyfriend อย่างมากมาย ใครสนใจอยากลองเล่นเกมนี้ สามารถเข้าไปเล่นฟรีๆได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs>